ต่อไป Man แมนยูเราจะไปเจอกับเอซิมิลานะครับดูข่าวซืขานักเตะก่อนครับมาทีมมีใครมาขอซื้อนักตัวนักเตะเรานะแกนเมเตอร์ซิตี้ที่เขาเสนอมา3 0 0แสนปอนะ์นะเราต้องเรียกสัญญา เรียกเรียก,ยกต้องเรียกเพิ่มมาถูกไปหายเลยนะฮะแจกแม่ได้ครับประตูมืองสามของเราเพราะว่าเราจะมีครับขาเราขายไปครับเรามีมีประตูเราลู่สองคนครับนีเธอน,นันเฮนเดอร์สันกับจอเอลโปเดเล่าครับแล้วก็อลิสิฮาเช่ตอนนีิจิเซนิลานกับคริสมอลลิงอยูเอฟเอเอสเออมา อินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนคั p แมตช์ที่3มาเช็คผู้เแบบล่น er นะครับแมตชนี้เราจะพักในเดือนเลิฟนะครับเปลี่ยนให้คนอื่นได้ลงเล่นนะครับเพราะแมตช์สุดท้า,า,ทายแนละ้ว ตัวเพื่อนะครับดาวรุ่งก็เข้ากันอย่างมากครับพาร์เนอร์แมตช์ทีเแล้วทำงานดีมากครับพาร์เนอร์แต่ว่าต้องพักครับเพราะว่าไม่ไม่เป็นร้อยเท่าไหร่ตัว2เปซตรงรนี้ใช่ครับโอเคครับ hello and welcome to our coverage of the final day of the international champions cup. cup they have only been a short tournament, <coughs> but it is one that has certainly left its mark here for all the right reasons. the games have been very largely watchable, more than decent, played in a very good spirit, and everybody who has taken part deserves great credit for bringing the game to a new market. Turnout has been fantastic throughout the event, and it was certainly the case it all ends just as well. One glance and you know where we are. It is one of the most recognizable arenas for the beautiful game in the world. And boy does it happen? Well, this has been quite an event. Uh, it's an event that should grow from strength to strength from now on. Well, I think all the signs are pointing in the right direction. Peter. If the respective atmospheres are anything to go by, we have to tip our hats to the organizers and the clubs that have made the commitment. Here's hoping we'll all get to return next year. I've certainly enjoyed being part of such an enthusiastic tournament, and uh, we still have plenty to look forward to here.

Bonaventura Calabria. Calabria drives Calabria it forward. a dangerous position. Lucas Paqueta has been found. Oh, that's a fine challenge. Shaw did yard, well yard, to emerge yard, with yard, the ball. That's a contest to keep an eye on. Well, the further he went, the more attention he attracted. There was just way too much pressure yard, for him to get yard. the shot away. Yard. เฟไ้บนีการการ์ให้ลิกาดลิกาดมาแใจเตะครับมาญโอลลี่ goes back to base เรยนก sends that a long way อลนี้กินวูดเมสันกินวูดให้โกเมสโกเมสไปยิงลุ้นครับโหถากเสาสงมาหน่อยเด้ครับ

รับบอลไม่ได้เดีคอาเตะขึ้นมาให้จิมลุาจาย์ใหองตาช้องให้โกเมสโกเมสไม่ถนะอ่าบอลที่ไทยซองอทีนะตาองยิงไกลครับพวกนี้้ายชองยิงไกลเกือบเ,อส,เสียบตํ่าตเหลี่ยมครับถึงไม่น้อยเ้ยครับตํ่เหลี่ยมไม่นอน ไมเลยหน้าแตะขึ้นมาฝังกินุชให้ท้ายช่องท้ายช่องท้ายชองชอง,อง,ไงบไม่ไปครับท้ายชองดึอองเงินว่ะทา <c ười> ลิงจารครับลิงการไม่ถึงมกนะดูโรบิเกตอฟัร์ Romagnoli No goals as yet Has he found his man? And it's Bonaventura What an adventurous run from a defender And a header! Now this direction we needed ah, this was all about good movement in, L -1. L -1. L -1. in the box just to allow him to get to it well, well, on the Saka, on the Saka, high, Defending the desperate variety, He's the Surely, sure, can... oh, that has certainly tested the keeper. Oh, that's a sparkling save, absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. บัดข้ามพานแลออกบารเปิดมุมเข้ามาครับเองด้วยตัตอนนี้ปอกบาร์ปอกบาร์ปอกบาร์ให้กาดการยิงลูกนี้ติดกองหลังนะครับเรียมากากบาส,บสเกต ท้าใชองใช้ช่องยิงครับชาแล็ปต้องหลังครับแต่เขามาเาเีเป้เลยน้าเฟสเหมือนได้ให้ท้ายชองให้ตัวเมสดตัวเม็ให้ท้ายชองกินนะท้ายชองให้ลิกาดลิกาดยิงลูกนี้เป็นประตูครับแม็กซี่ลิกาดครับยิงขึ้นนำ นี่ลามแล้วครับ Strong on the great winning the ball in the is but it's the clever use of counter that's แล้วก็จ่ายตัดมาแม็ซี่ลิงการไม่ต้องจับคับแม็กซี่ดิงการขึ้นนำไปแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดรา์เฟิร์สบลัดเฮร์ยัยนี้ก็เ a ็นโอกาส s ี e จะดูว่าเ e ิดอะไ n ขึ้น h ับร o ดับคว e มมุ่งมั่น r o งที r ีมามามาีาสกัดได้ตัวมอนซ่าให้วามิซากาให้ไบยีมายีให้ลิงการ จ่ายให้ซองซองจ่ายให้กินวูดกินวูดโดนกระแท,คทกคบบนี่กอกบ่ายนี่กินวูดครับกินรุดกินวูดให้ทาห้ายซองท้ายซองทา้ายซองเปิดไปหน้าประตูรถแต่เข้าชาร์จไม่ทันอ้าวท้ายซองได้อีกทีครับ Beautifully done. He's got options in the box. Oh, -ho. that's a half piece of good effort. Very good effort. Yeah, not อย่องไรแจไหมครับนัแค่ลูกเดียวครับแมตช์หน้าพี่เมลีก็จะเปิดแล้วครับผม a h s b i l l just brushed off the b a l There's the end of the first half. <coughs> so Today you have it. Man U's <coughs> score on the 4th goal at its moments and ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now. any strong opinions on the first <coughs> half? Well, I think it's just going to do right. please the pleased about with that first half display in terms of the score and the overall approach. Manchester United come off having scored the only goal of the game so far. It's been tight. It's been exciting. Certainly, plenty for us to chew on during the break. The action has already resumed here. Manchester United really need to go and, and grab another goal now, Peter. If <laughs> they're yeah, going to go on I and secure this. Yeah, Fred. Fred, Fred Fred, and it's Fred. Fred, it Fred and it's Pogba. Pogba, let it, goes. it. A uh -oh. a go. Four to go. Four to go. Fred, ying อ่านหน้าประตูแล้วครับนนิัยจัครับเฟจับไม่จับแล้วเฟซเป็น um, ้ใส่ขวดน้าหวนเดียวเลยถือมิโป้งให้ครับดอกใจมาอดี่นี้โป้งครับลูคัสปาเกตา ลิงการลิงการให้วานลุซาก้าวันลซาก้าให้ลิงกาดลิงกาโกเมโกเมสโกเมล็อกแล้วให้กลับให้ป็อกบาครับกลับให้บ็อกบาบ็อกบาไม่ไปหรอลิงกาดบ็อกบาไม่ไปครับบ็อกบาแจกเข้ามากลางให้ลิงกาดลิงกาให้ป็อกบาบ็อกบาแต่ย้หลิงครับ เลยหน้าเฟดไม่ไ well, ด้คร right? ับผมไม่ไม <aring S 1> <to>. ่ไปครับจังหวะแรกการกำมาให้การยิงการให้ปัวไว้ลงมาแตะเมื่อหวะต้องยิงไกลครับเกือบเสียบเสาแต่เลยหน้าปัดไม่ได้เหมือนโอเคครับมาต่อครับเตะมุมตรงนี้ครับแมนยูบอกบาเปิดมาใช้ช่องโหมดนะครับข้ามพังพัง ้าิองหม่งคนเ <mentions> ดียวแล้วหม่งกด <Australia> ไม่ลงโเมสยามาหัวไปให้กินบุกินบุยิงไล่อยู่ครับ่ซอเปย์มาให้าพชกองแล้ข้มงตั้งมาให้กินบุ ให้ชึงกินแล้วครับโบรดิเกตออกมาอ้าวทางสายช่องครับสายช่องสายตัวเม็ดตัวเม็ดได้สายช่องสายช่องยิงลูกนี้ครับเตนปตะเภาขึ้นนำแล้วครับโอ้โหหาสายช่องครับวัน แต่ประตูจากเสาเขาแล้วเป็นเกมจังหวะตัดของเขานครับนขึ้นมาทำประตูเองได้นครับเขฟองให้เเมตรเเมตรับเ้่อใชฟอกินงแล้วยิงครับขึ้นนำนะครับแมนยูสองศูน Manchester United have a couple of goals without reply. It's 2-0. That second goal has such a, <laughs> a polarizing effect on prospective moods. I mean, one team will <laughs> <or longer>, go <laughs> <laughs> more pressure <laughs> now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three. <laughs> Reyna gets it away. <laughs> Kessier gets into the right position to intercept. <laughs> now it's Bonaventura. น้าเวตุาและ here's b i l l a ที่เฟนะครับเฟแย่งได้ี่นี้เฟตให้กินวูดกินวุดแต่จับไม่โดนนะชง ไป,ไปแล้วครับกินวุฒยิงลูกเงียบโอ้โหไปบอลใจร้อนไหมครับกินวุฒพักตกครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับโอ้โหไม่ยิงซ้ายมันยิงขวา so here comes the substitution it to be better there so wasted trying taking back again. this defense just doesn't trust itself to to play a higher line That's right to people getting in behind yeah absolutely it just opens up the opportunity of not only strikers getting behind but the runners from midfield too ส่นมาต้าลงไป จะให้บอกบาปอกบาขึ้นไม่ทันครับอ้าวงั้นดูได้บอลนะครับบอลให้บอกบาปอกบายิงติดกองหลังติดบอกกองหลังแ้ออกหลังไหมครับันี้ตเต็มนีวมาต้า Well, no doubt someone is being given special treatment here. Yeah, and they finally reacted, but they could have been more switched on before he scored. Cuts it out. Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy. อีกาโลกีกาโลกีกาโลให้ท้ายชองอแต่ให้ลุกไปครับเข้ามือเ้ามือเลน,น่าไปแล้วดิคาโดรดิเกดสดร้ซูโซโซซโดนาเวนตูานนราอันเดเตเล,ล,ลาอ t h a อันเดเตเ,เล,ล่าครับแย่งได้ครับ ายมาให้ต,หตั <and buying S 2> ตวมเม็ดตัวเมอีโกโลครับเ <to> อาครับปิโกโลแย่งได้ <And S 2> แต่ไแย่งกลับคือมาไไ้ครับลียง

ครับได้แชมป์นเต็ดแชมป์เป็นครับครับแชมป์แรกก่อนที่จะเตะบอลลีนครับครับพาที่ชองแมนอัลเดนแบตครับ บูนึงบายเยนนิกชนะอันนั้นก็มาอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบายเยนได้ที่สองไหมครับ <c oughs> มีข่าวซื้อขายนักเตะค,ครับ p ี s, <c oughs> <S ี t ั่นแคปเตอร์ทู แมตช์แรกครับแมนยูจะเจอกับอาร์เซนอลครับบิ๊กแมตช์ตั้งแต่ทิศแรกเลยครับดูข่าวสกันนักเตะ้วครับในมันย่ามาติช์เบย์บตันขอซื้อสิบล้านไม่ได้ครับสิบล้านไม่พอครับสิบห้าล้านครับ อ้อสิบห้าล้านแล้วก็แกลนเลสเตอร์ซิตี้คอสได้แค่สู้ได้แค่สี่แสนครับโอเคถ้าซูได้คันี้ก็ขายให้ครับมันอยู่ขายแกนให้เลสเตอร์ไปแล้วครับ ข่าวของเรายัางเงียบนะครับแจ็คกิลิตมาแล้วครับแจ็คกิลิต ข่าวการเปิดตัวของแจคก,กิลิตนะครับมาแล้วครับมาแถลงข่าวครับใล่ข่าวเปิดตัวแจ็คก,กิลิตนะครับ ทีพิเศษมากครับ mm hmm. มีการซื้อขายนาักเตะครับนี่ครับลีแกนไปนเลเตอร์ซิตี้ครับ ดูได้แจ็คก,กิลิตมาขอไปเช็คมาทีมก่อนนะ ันจะเป็นบูโน่เฟอร์เนส์นะครับที่จะให้ยืมเป็นตัวหลักแจ็คกิลิตมาแล้วครับกองหน้าอีกาโลนะครับเือตัวหลัก ก,กับตันทีมก็จะเป็นของแม็กควายครับถาวรเดี<ม>๋ยวเราเปลี่ยนเบอร์อแจ็คกิลิตนี่ใส่เบอร์อะไรดีครับแบ็คแจ็คกิลิตตอนนี้เขาใส่เบอร์แปบบ๊แบบแปบบ๊บแป๊บ โชวนี่เบอร์เจ็ดเลยครับแจ็คกี้ลิตไม่คู่ยังไม่คู่คนครับแจ็กกี้ต้องใส่เบอร์สิบเอ็ดไปก่อนนะแล้วก็เราจะไปตลาดอีกรอบนะครับไปช็อปไปช็อปมาครับแจ็คกี้ลิต สาิบห้าล้านก็สู้ครับมเมื่อสู้สิบห้าล้านขอสู้ไปอีกสิบแปดล้านต้องต้องต้องยอดต้องยอด ตัวนี้ลืมไม่ได้ครับเป็นข่าวมาตลอดเจดอนซันโชครับเราควบสองเลยดีไหมฮาร,แร์แลนอีจอยหนึ่งแมวครับเราเอาตัวนี้ก่อนเราแอดไว้ก่อนก็ได้ แอดไว้ก่อนแล้วก็เจดอนซันโชโอ้โหเ0้าสิบล้านแพงจุงเบยครับไว้ก่อน